สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวดราม่าเมื่อคืนกันหน่อยนะครับ หลังจากที่โรนัลโดได้ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ โรนัลโดก็เดินทางกลับเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้นั่งอยู่ในม้านั่งสำรองนะครับ ก็โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วก็กลับเลยนั่นเองนะครับ ก็เหมือนในสนามตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออก โรนัลโดก็เหมือนไม่พอใจเทนฮากอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตามข่าวนะครับผม มาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก็มีรายงานนะครับว่าโรนัลโดนั้นไม่ได้หนีกลับนะครับผม เพราะว่าโรนัลโดและผู้เล่นอย่างซันโชได้รับอนุญาตจากเทนฮากให้กลับก่อนเวลาได้นะครับผม เพราะว่าเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงฝูงชนนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงรถติดนะครับ ก็เป็นดราม่าครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดที่กลับก่อนจบการแข่งขันนะครับผม ก็ติดตามกันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ